Hello what's up guys กับผม TX Bonball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปปล่อยเรือนี้ฟาร์ม เกี่ยวกับ USS CONTITUTION นะครับ ว่ามันสามารถเนี่ยฟาร์ม auto ได้ดีไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าบอทมันจะฟาร์มได้ดีแบบคนเล่นหรือเปล่านะฮะ อาวุธที่ผมติดเป็น Type 40 ของญี่ปุ่นที่มีความเร็วโค้งที่เร็วนะฮะ แล้วก็เป็น rapid fire เน้นยิงแม่นจากระยะใกล้ แล้วก็ไว้ป้องกันด้วย แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ KA 58 Black Ghost เรามาดูกันว่าเจ้านี่มันจะฟาร์มดีหรือเปล่านะ ใครได้มาแล้วลองฟาร์มแล้วเป็นไงบ้างฮะ ถ้าฟาร์มมือดีแน่นอน แต่เราลองฟาร์มแบบ auto ดูไปดูกันครับ เหมือนเดิมนะฮะ คือเราจะไม่ปล่อยเรือก่อน ไม่ปล่อยเรือฟาร์มนะฮะ แล้วก็เอาเฮลิคอปเตอร์ออกมาเหมือนเดิมแล้วปล่อยให้มันยิงอัตโนมัติ มาดูกันว่ามันจะยิงแบบไหนนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเลื่อนไปเลย ยิงปืนออกไปแล้ว อุ้ย แม่นนะเนี่ยปืนเนี่ย อุ้ย100,000แล้ว เกิน อุ้ย ยิงโคตรแม่น ยิงแม่นมากครับ 200,000แล้วอะอุ้ยบอทยิงแม่นกว่าคนนั้นเนี่ยเป็นเล่นไปอ๋อแต่ไม่ปล่อยจรวดเลย ถ้าเป็น Type 30ไม่ปล่อยจรวด Type 40เนี่ย เดี๋ยวจบตานี้เราจะลองเปลี่ยน missile ดูนะฮะ โอ้แต่ปืนเร็วการยิงรัวมาก เฮ้ย ยิงโหดมากนะ ขุยมันยิงเร็วเนี่ย ถือว่ายิงเร็วอยู่นะฮะ ก็จะเหลือเรือลำเดียว เรือลำนู้น แต่มันมีแท่นขุดเจาะบังเราอาจจะไม่ได้ทำลายเองนะฮะ อันนี้คือข้อเสียแล้วจอดเรือเฉยๆเอ้ยแต่เห็นแล้วศัตรูอุ้ย3 นาทีฮะจบสำหรับ USS CONTITUTION หลังจากที่เราวิเคราะห์ Type 40 แล้วเนี่ยเป็นจรวดที่ใช้เวลากดนานนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่ามันกดนานเขาก็เลยไม่ยิงออกไปนะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน ต่อมาเราลองเป็น X51 นะฮะ มาดูกันว่าความสามารถมันจะเฟี้ยวหรือเปล่า เราเอาเฮลิคอปเตอร์ออกเหมือนเดิมแล้วไม่เดินเรือนะฮะ ไม่ยิงจรวด ไม่ยิงเดียวกัน อ๋อยิงออกแล้ว ยิงเดียวกันไม่โดน มันต้องมีสาเหตุ นี่ยิง A51 แล้ว อุ้ยเข้าหมด <laughs> บอทก็โหดเกิน บอทโหดเกินฮะ ถ้าเป็นระยะใกล้ยิงยังไงก็โดนฮะ ผมอยากเห็นตอนยิง X51 ยิง X51 พร้อมจรวดฮะ เฮ้ย โดนสกัด หรือว่าลงน้ำไปแล้ว ก็ยิงอยู่นะฮะ แปลว่า X51 ได้ผลนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ผลนะ โอเคอยู่ ยิงเดียวกันไหมครับ โอเค กับ X51 ได้ผลนะฮะ แปลว่าเยี่ยมเลย โอ้ ที่ตรงนี้อาจจะเป็นมุมอับในการฟาร์มนะฮะ เดี๋ยวเราลองปล่อย ตอนนี้เป็น Type 07 นะฮะ เป็น missile ยิงใต้น้ำ Type 07 ของญี่ปุ่น เรามาดูกันว่ายิงใต้น้ำกับบนน้ำแล้วก็เป็นปืนใหญ่จะสามารถจัดการศัตรูได้ไหม โอเค เรายิงเรียวกันไป ก็ถือว่าแม่นใช้ได้เหมือนเดิม 52,000 จรวดเป็นไงบ้าง เรามาลองดูกันฮะ ไม่ยิงจรวดนะ ผมไม่เห็นการยิงจรวด แต่ผมเห็น เป็นการยิงเดียวกันใส่ นั่นไง ยิงแล้ว ยิงจรวดแล้ว โอ้ แอบงงเหมือนกัน ยิงนี้ป่ะ จรวดเป็นว่าไง มีจรวดออกไหม ไม่มียิงเดียวกันนะฮะ ยิงเดียวกันไป เบ๊ะของเขาเต็มๆเรียวกันโหลดเร็วมากอะ ไม่ต้องพึ่งจรวดแล้วมั้งตอนเนี้ย ถ้าอย่างนี้แปลว่า X51 น่าจะเหมาะกับเขาสุดแล้วแหละ โอ้ยิงรัวๆเลยอะ เฮ้ยยิงจรวดแล้วยิงจรวดแล้ว จรวดยิงได้ฮะ แต่ก็ยังไม่มีเหมาะเลย ผมว่า Type 07 ก็ยังไม่ใช่ Type หรือว่าของที่มันจะใช่นะ เดี๋ยวลองอีกอันนึงลองเป็น missile Champ ดู ตอนนี้ลองเป็น missile Champ พื้นที่ใกล้เคียงกัน เราจะออกมาดูศัตรูไกลๆนะฮะ ว่าได้หรือเปล่า โอเค เรามาดูกันว่าเขาจะโจมตีศัตรูยังไงทำไมเขาไม่โจมตีศัตรูล่ะรอบนี้ เป็นที่น่าแปลกใจทำไมเขาไม่โจมตีศัตรู อ๋อยิงแล้วนะครับ โดน 52,000 ว่ะ โดนประตูไปหาไม่เป็น damage โอ้โห โดนวืดอีกแล้ว เข้าสักที เวิร์ดเฮ้ยเข้านะเว้ย เริ่มทำ damage แล้วเริ่มทำ damage แล้ว ยิงใต้น้ำมันไปยิงใต้น้ำทำไมอ่ะ เอ้ยเริ่มยิงใกล้ๆแล้ว เบ๊ะ missile ไม่ออกว่ะ นี่ขนาดใช้แชมป์แล้วนะ missile ที่ล็อกเร็วยิงเร็ว เฮ้ยมันยิงใต้น้ำอ่ะ <laughs> บอลยิงใต้น้ำ ชิบหายแล้วมันยิงได้ที่ไหนเรา ยิงซีเนี่ย นี่หรือตอนแรกมันล็อกบอทเรือดำน้ำมันก็เลย มันไม่ยิงเลยฮะ ผมว่าแม่ง ไม่ยิงจริงด้วย การฟาร์มบอทมี bug นะฮะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เก่งทุกเกมนะโอเคยิง missile ไปแล้ว ยิงเข้าว่ะ หายเลย โอเคเขาไปเล็งลำนู้นแล้วนะฮะ มี missile ไหมมี missile ออกด้วย อ๋อไม่ใช่ เป็นกาปันนะ ไม่ใช่กาปันลิมพูดผิด ผมว่าลำนี้น่าจะเหมาะ X51 สุดแหละ โอเคชัดเจนนะฮะ ผมว่าชัดเจนสุดแล้วเหมาะกับ X51 ยิงคิรัวๆ เฮ้ยโหแรงมากนะฮะ 65,000 ยิงจรวดไปด้วยปิดงานนะฮะแล้วก็โดน flare โถเอ้ยวิเคราะห์กันให้เห็นนะฮะชัดๆเลยโอเคตอนนี้เราก็จะออกมาบินข้างนอกเหมือนเดิมนะฮะใช้กิฟก้านะฮะเพราะว่ากิฟก้าจะยิง missile ได้ไกล โอเคกิฟก้าน่าจะเหมาะสุด มีกิฟก้าหนึ่งชุดก็สบายใจละ ยิงได้ไกลด้วยนะ ยิง X51 ไปแล้วครับ ดูกัน เฮ้ยเข้าหมด ความไวจัดเลยคราวนี้ โอ้ my god เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะถ้าอย่างนี้ อุ้ยเราเก็บ3แล้วอะ <laughs> โหดเกินดูดิกิฟก้ายิงอีก แล้วมีทรายอีก แล้วก็กิฟก้าอีกโหรัวๆ X51 ไว้เก็บตกนะฮะ เวลาบอทมันใช้คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้จรวดอะปืนแรงอยู่แล้วนะฮะ ใช้คู่กับกิฟก้าก็เป็นผลละ คุณจะมาเก็บ4โชว์เขาไม่ได้นะ แต่ไม่ค่อยยิง X51 เลยยิงไปรอบเดียวนี่ยิงไปแล้วพูดปุ๊บยิงปั๊บเลย เฮ้ยโดนสกัด สกัดหรือลงน้ำวะ โอเคยิง X51 2 ลูกเฟี้ยวเลยว่ะไม่ control นี่มาลองให้มัน control เองเดินเกียร์1นะฮะแล้วเราบินออกมาดูว่าเขาจะทำ damage ได้ดีกว่าเดิมไหมเมื่อกี้จบภายใน3นาทีเดี๋ยวเวลารอประมาณ40วิดูกันว่าเป็นยังไง โอเคเจอแล้ว เฮ้ยยิง X51 ออกไปแล้ว เฮ้ยแต่ X51 โดนสกัดหรือว่าลงน้ำวะนะ ยิงไปรัวๆเลยนะครับ อ๋อลงน้ำไอ้ห่าเอ้ยทำไงดีวะเนี่ยขึ้นสูง ยิง X51 ไม่ยิงเว้ย เราไม่รู้ว่าไหน X51 ไม่ X51 แล้วเนี่ย <laughs> จรวดเยอะจัด ดูดิ โอ้อลังการอยู่เหมือนกันนะ ยิงมั่วไปหมดแล้วเนี่ย โอ้จรวดรัวเหมือนกันนะครับ เฮ้ยจรวดมันโจมตีเครื่องเรือด้วยอะจรวดของลำเนี้ย เฟี้ยวว่ะ หรือว่าเป็นกิฟก้าวะ น่าจะกิฟก้าแหละมั้ง อุ้ย รัวๆครับผมบอกเลย ถ้าไม่มีน้ำติดนี่ อ๋อถ้ายิงพวกเรือต่ำๆก็จะไม่ได้ผลนะ อุ้ยเข้าว่ะเข้ายับยับ แม่งมีคลื่นกั้นกลางน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้ว โอ้ยรอบจริงๆรอบนี้เก็บได้ไวนะฮะ เป็นล้านเลยเหรอ เกิน เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอด โอ้กลายเป็นว่าผมไม่รู้นะจรวดเพื่อนๆลองดัดแปลงกันดู ตอนนี้ลองใช้เป็น YJ 21 บ้างฮะ มา ดูดิมันจะทำยังไง ยิงไปทั่วเลยว่ะมันยิงอะไรของมันวะน่ะ เราเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิจะได้ไม่งง เราเลยไม่รู้ว่ามันยิงจรวดอะไรออกไป <laughs> missile มันเยอะจัดอะจนไม่รู้ว่ามันยิงจรวดอะไรแล้วอะ แล้วเป็น YJ มันก็จะโค้งนี่ไง YJ ไปแล้ว YJ จะโดนสกัดว่ะ แปลว่าจรวดบอบบางลงนะครับเนี่ย กูจะทำ damage ถี่มาก งั้นก็แปลว่าลำนี้ เกมนี้ จริงๆแล้ว ไม่ต้องพึ่งจรวดนะสำหรับเจ้านี่ ฟาร์มด้วยปืน main gun ก็เทพแล้ว ดูดิ ปล่อยปุ๊บมันยิง ปล่อยปุ๊บมันยิง ดูดิ แต่ YJ ยิงไม่ยิงเลยหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ยิง YJ เลยว่ะ มันยิงแต่ปืน main gun เลยน้อง ไหนลองเจ้าอัตมาสก้าบ้างดิ โดยไม่เดินเรือ โอเค ดูดิมันจะยิงอัตมาสก้าคู่กับนี้ได้ไหม โอ้ย บอทนรกปังอีก เฮ้ย ยิงว่ะ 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 ยิงอันมาก้าว่ะ แต่ไม่ยิงต่อเนื่อง นี่สังเกตมาไม่ค่อยยิงอันมาก้านี่ไงยิงออกมาแล้ว แต่ยิงบ่อยกว่านะ บ่อยกว่าหลายๆลำที่สังเกต โอเค ก็แปลว่าอันมาก้าก็ยิง2ชุดเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น X51 กับอันมาก้าใช้ได้นะฮะ ที่เหลือก็ดอยอ่ะจรวดดอย <laughs> เดี๋ยวต้องลอง test ทุกอันวันหลังฮะ วันนี้เดี๋ยวขอลองแค่นี้ก่อน ให้เขาเดินเรือนะ จะได้กระชับเวลาขึ้น จรวดเยอะจนแบบน่าตกใจ นี่คือผลสรุปของการฟาร์มทั้งหมดที่เรามีนะฮะ สรุปท้ายคลิปก็น่าจะเป็นอันมัดก้านะฮะ กับ X51 แหละที่คู่กับมันดี แล้วก็ auto gun ก็ผมแนะนำเป็นกิฟก้านะ เพราะกิฟก้าเนี่ยมันเป็นระยะไกลสุดในเกมนะฮะ หรือว่ามารินก็ได้แต่กิฟก้าผมว่าเฟี้ยวกว่านะฮะ ส่วนเฮลิคอปเตอร์อะไรก็ได้ฮะ อันนี้ก็คือหลักๆของมันนะสำหรับ USS CONTITUTION ที่เพื่อนๆบอกให้มาทำฟาร์ม auto ให้ดูหน่อยอันนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ใครอยากปะแบบว่าเด็กใหม่แบบอยากเก็บเงินเยอะๆ แต่ไม่มีเวลาเลยพี่ผมต้องทำหนังสือทำการบ้านเนี่ย อยากเปิดซีรีส์ไปฟาร์มไปก็ใช้วิธีผมได้นะฮะ เป็นวิธีที่ไม่โดนแบนนะครับ โอเคไปแล้วฮะทุกคน อันนี้ก็คือสาระน่ารู้กับ Bonball แล้วก็วิธีการฟาร์ม auto ในเดือนเมษายนปี 2022 แล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย